สวัสดีค่ะยายแมวพัดกะเอ่อ กะหล่ำปลีน้ำปลานะคะปั้นน้ำปลานี่น้ำมันหมูนะคะ เดี๋ยวว่าเทียมกัน เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กะหล่ำปลี ผัดชูจี้ชูจี้ใส่ลงไป กะหล่ำปลี เคล็ดลับผัดผัดไอ้หอม ต้องใส่น้ำปลาเข้าป่านะคะ ความไหม้ความเลยเด็ก อ่า จ้าเดี๋ยวจ้าแป๊บนะ หอม หอมนะคะ ใส่น้ำปลานิด เอาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวโรยด้วยกระเทียมเจียว กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา เอาเสร็จแล้วนะคะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา หอมร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ยายแมวโรยหัวเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวยายแมวกินข้าวต้ม
กินกระดำ
ข้าวถ้วยนี่ใส่น้ำ
กระดำ กระดำ
กินได้ยายแมวสักนิดนะ
กินน้ำ กระดำ
ก็กินกันมาได้เลยนะคะ ยายแมวเสร็จแล้ว
กินกระ
กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา
กินกระดำ ดำ
หอมร้อย
ดำดำดำ